สวัสดีครับ วันนี้จะมา พูดเรื่องเกี่ยวกับหลักการสอนแบบโค้ช หรือว่า coaching ครับ ก็ณปัจจุบันครับการเรียนรู้ของเด็กเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยได้มีสิ่งต่างๆรอบกายเด็กเนี่ยมากมายไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าสถานที่เที่ยวหรือกิจกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งทำให้เด็กมีผลกระทบต่อการ concentrate สมาธิในการเรียนหนังสือครับและการรับรู้ต่างๆครับ วิธีการเรียนของผมเนี่ยก็คือการแบบ coaching ครับก็คือคุณครูเป็นโค้ชครับแล้วก็ เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กครับโดยข้อที่1เนี่ยเราต้องวิเคราะห์ผู้เรียนก่อนครับ การวิเคราะห์ผู้เรียนเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับเราจะรู้ว่าผู้เรียนแต่ละคนมีความแตกต่างในการรับรู้กันยังไงครับไม่ว่าจะเป็นการรับรู้ทางภาพรับรู้ทางเสียงหรือรับรู้โดยการทำซ้ำต่างๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็คุณครูก็จะเอามาการทำการวิเคราะห์แล้วก็มาปรับใช้ในการสอนครับส่วนอันที่2เนี่ยคือการสร้างแรงบันดาลใจครับการสร้างแรงบันดาลใจไม่ใช่หมายถึงว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่เป็นการที่ให้หน้าที่เด็กแล้วก็ให้เด็กได้รู้คุณค่าของตัวเองในการทำกิจกรรมต่างๆแม้กระทั่งเรื่องของการเรียนด้วยครับอย่างในวิชาของผมเนี่ยคือ วิชาดนตรีเนี่ยครับ มันก็จะเป็นในการซ้อมวงโยซะส่วนใหญ่แล้วก็การซ้อมดนตรีต่างๆครับเป็นการที่จะเด็กจะต้องมีทักษะในการปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ต้องทำหลายกิจกรรมไปร่วมกันครับแต่หลักการสอนของผมเนี่ยก็คือการที่วิเคราะห์เด็กแต่ละคนว่าขาด ทักษะตรงไหนบ้าง แล้วก็รับรู้กันยังไงบ้าง แล้วก็จะออกหลักสูตรขึ้นมาเพื่อให้เด็กเนี่ยได้เรียน ในขั้นพื้นฐานก่อนแล้วก็จะค่อยเจาะเข้าไปในทีละคนครับมันก็จะเป็นการทำให้เด็กเนี่ย ได้เติมในสิ่งที่ขาดเหลือแล้วก็ได้ตามเพื่อนคนที่เขาเรียนเข้าใจไปแล้วด้วยครับและหลังจากการที่สอนไปเสร็จปุ๊บก็จะสอนในเรื่องต่างๆให้เด็กเรียนรู้ทั้งเรื่องการรับรู้การความเข้าใจในการที่จะนำพาสมองของตัวเองเนี่ยไปในเรื่องของการเรียนต่างๆด้วยครับเพราะว่าการเรียนดนตรีหรือว่าการซ้อมดนตรีเนี่ยมันก็เป็นการฝึกซ้อมและการจำเหมือนกับการเรียนเหมือนกันครับถ้าเขา สามารถฝึกซ้อมดนตรีได้อย่างช่ำชองเนี่ยเขาก็สามารถเรียนได้เหมือนกันถ้าเขาคิดว่ามันเป็นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นการพัฒนาเขา ไปในรูปแบบต่างๆที่ดีขึ้นครับ อย่างการสอนอันนี้นะครับก็คือพอหลังจากเด็กได้เรียนรู้แล้วก็จะมา ให้เด็กคิดวิเคราะห์แล้วก็มาสอบทีละคน2คนครับแล้วเพื่อมาเช็คว่าเขาได้เข้าใจและขาดเหลืออะไรเพิ่ม มากน้อยแค่ไหนครับ ก็ ผลสรุปนะครับก็ค่อนข้างออกมาตอบรับได้ดีมากครับไม่ว่าทั้งการเรียนรู้เรื่องดนตรีแล้วก็เรื่องผลการเรียนของเด็กครับซึ่งเด็กมีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้วก็ มีรู้จักหน้าที่คุณค่าแล้วก็มีกำลังใจที่จะฝึกซ้อมด้วยครับเป็นการทำให้เด็กพัฒนาฝีมือแล้วก็พัฒนาระเบียบวินัยของตัวเอง ไปได้ควบคู่กันด้วยครับและก็มีความรับผิดชอบโตเป็นผู้ใหญ่เข้าใจในหน้าที่ของตัวเองครับ ก็สำหรับ วันนี้ก็ขอ พูดเพียงเท่านี้ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ